แบบตัวนั้นนะคะ
ศิลป์ชั้นสาขาวิชาประติมากรรมนะครับ ตามเกณฑ์กบอ.ปี 2560 วันนี้จะเป็นการสอนในรายวิชาประติมากรรมพื้นฐานนะครับ ส่วนรายละเอียดในการนำคณะกรรมการนะครับวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยผมอาจารย์สกุลมังกรศิลป์นะครับคณบดีคณะศาสตร์เป็นประธาน แล้วก็มีท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจัดโจมเป็นอนุกรรมการนะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองไมเทพลานเป็นอนุกรรมการ แล้วก็มีท่านรองศาสตราจารย์สุกัญญากล่อมจอหอเป็นเลขานุการนะครับ
คันศรนะคะ ซึ่งแนวปฏิบัติในการประเมินผลการสอน ซึ่งในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็คือเอกสารประกอบการสอน ซึ่งทางผู้ขอก็ได้ดำเนินการจัดใน 30 นาทีนี้ผู้ขอจะนำเสนอเนื้อหาวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายจึงประเมินการสอน หลังจากประเมินวิธีสอนเสร็จวิธีการสอนวันนี้นะคะ แล้วผลคะแนนวันนี้ก็จะเอาไปรวมกับ เอกสารประกอบการสอนที่ได้
การสอนเนาะพวกเราก็จะประเมินนะครับหัวข้อในการประเมินนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมี 1 การวางแผนและการเตรียมจัดการเรียนการสอนจาก
ก็ท่าน คณะอาจารย์ ที่เป็นผู้ทำการประเมิน ได้เคยมาร่วมงานมาสัมผัสกับ ทีมงานของทัศนศิลป์นะครับ ก็ เห็นว่า อาจารย์ทุกท่านครับได้ มีความตั้งใจร่วมแรงร่วมใจกันทำกิจกรรมโดยเฉพาะการเรียนการสอนให้กับ ทางคณะนักศึกษาด้วยความ ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มีความหลากหลายเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับ สถาบันมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ ท่านมาประเมินท่าน อาวุธนะครับ เพื่อ รับเขาเรียกอะไรอาวุธ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
ช่วยศาสตราจารย์ครับผมก็ เห็นว่า เหมาะสมที่สุดแล้วแต่ว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านก็อยู่ที่ ท่านคณบดีแล้วก็ท่านผู้ประเมินทุกท่านนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ
สาขาวิชาทัศนศิลป์นะครับท่านรองชูศักดิ์ชุนเกาะนะครับแล้วก็ท่านคณบดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะเป็นการนำเสนอเป็นการแผนการสอนในบทที่8เนี่ยครับเป็นการสรุปผลประเด็นทางการเรียนการสอนในห้องเรียนโดยใช้ระยะเวลา30นาทีนะครับเป็นในรายวิชาประติมากรรมพื้นฐานนะครับ แต่การสอบครั้งนี้ก็คือจริงๆแล้วผมสอนในภายในภาคการศึกษาที่1คือชั้นปีที่1ภายในเทอมหน้านะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นการสรุปผลทางการเรียนการสอนเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยมองเห็นภาพรวมว่าวิธีการสอนของผมเองเนี่ยมีแนวความคิดอย่างไรเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันมีความรู้กว้างผมจึงสรุปโดยใช้ตัววิชาประติมากรรมนูนต่ำโดยใช้รูปทรง หัวข้อแรกนะครับเป็นรูปทรงเลขาคณิตรู้ในการงานจิตรกรรมนะครับเมื่อเขาเข้ามาเจอประติมากรรมเนี่ยเขาจะไม่มีองค์ความรู้มากพอที่เขาจะเข้าใจในวิชาเพราะฉะนั้นพื้นฐาน subject แรกเขาต้องเรียนรูปทรงพื้นฐานซึ่งมันล้อกับหลักสูตรที่มีวิชาอย่างเช่นวิชาวาดเส้นวิชาจิตรกรรมที่ใช้หุ่นนิ่งเป็นตัวเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นระยะ การแยกระยะการแยกรูปทรงเนี่ยจึงเป็นเนื้อหาสำคัญของวิชานี้นะครับ พอเมื่อเราเรียนรู้ เลขาคณิตเราก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโดยใช้รูปทรงของเครื่องไม้ใช้สอยใช้รูปทรงที่ใช้หุ่นนิ่งในการมาเรียนรู้การพัฒนาทางด้านรูปแบบรูปทรงทักษะ ที่มากพอเหมือนกับมหาลัยใหญ่เพราะฉะนั้นผมจึงสร้างโจทย์นี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาในสิ่งที่เรามี แล้วเพิ่มในสิ่งที่เราขาดนะครับก็คือการสร้างหุ่นนิ่งคือแบบที่เราตั้ง แต่ที่ผ่านมาเราเรียนแบบด้วยการทำให้เหมือน ทำให้สวยทำให้มีมากพอขนาดนั้นเมื่อกลุ่มเป้าหมายที่เราจะพัฒนาเขาเนี่ยเราจะพัฒนาไงผมก็เลยสร้างจุดวัตถุประสงค์ของ งานสอนในโจทย์นี้ขั้นสุดท้ายคือว่าเราทีนี้เด็กก็จะเข้าสู่เรื่องกระบวนการการปฏิบัติงานนะครับ อันนี้ครับภายในเวลาเท่าที่เรามีครับแต่การ present ของผมเป็นการสรุปมาให้ดูในภาพรวมทั้งหมดขึ้นดินทุกอย่างมีเขาเรียกภูมิปัญญาหรือมี บอร์ดแรกครับเด็กเมื่อได้เรียนรู้การขึ้นคอร์ส จริงๆแล้วกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลานานมากในการทำความเข้าใจหรือปฏิบัติงานนะครับตอนให้เข้าใจในภาพรวมทั้งหมดนะครับเมื่อนักศึกษาเนี่ยผู้เรียนเนี่ยเริ่มเข้าสู่การปฏิบัติงานเนี่ยเขาก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ เหมือนเพจที่2นะครับเพจตึงเป็นยังไงตึงกับเรียบต่างกันยังไงพอเสร็จแล้ว พอเราร่างภาพเสร็จแล้วขึ้นรูปนะครับทีนี้นักศึกษาเวลาเรามองแบบ นักศึกษาจะเห็นแบบแต่ทีเนี้ยแบบ นูนสูงนูนต่ำเนี่ยให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ มันก็ต้องเกิดระยะนะครับนักศึกษาก็ต้องเลือกแบบแล้วก็สร้างภาพต้นแบบเฉียงเข้าไปก่อน เพราะนั้นทำวันนี้คงจะยังไม่เสร็จนะครับ พอสุดท้ายเมื่อขึ้นระยะนะครับระยะ เลือกแบบยังไงนะครับเลือกรูปยังไงมีระยะ1 2 3 4ยังไงเนี่ย เติมรายละเอียดเข้าไปเพิ่มเติมมันยังไงให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายมันจะเป็นกระบวนการของการเก็บต้นแบบไว้เพราะนี่คือเป็นดินนะครับสุดท้ายแล้วเด็กจะทำการเก็บต้นแบบยังไงในเมื่อเป็นดินดินถูอากาศไม่ได้พอนานไปมีความแข็งตัว สุดท้ายก็ต้องทำงาน เขาเรียกการทำพิมพ์เพื่อรักษาต้นแบบนะครับโดยหัวข้อสุดท้ายเนี่ย ประเด็น ที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นการเสริมสร้างในวิธี การใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ทั้งหมดนะครับมี อันไหนจะเพิ่มเติมหรือสงสัย
ในฐานะที่ผมไปดูประเมินการสอนหลายหลายมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้มีโอกาสประเมินผลงานวิชาการอะไรต่างๆคืออาจารย์อาวุธเนี่ย เขามีรูปแบบและก็วิธีการที่แตกต่างจากที่อื่น ที่มีความน่าสนใจ คือวิชาปฏิบัตินั้นเนี่ย ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่การปฏิบัติจริงนะ ผมก็บอกหลายมหาวิทยาลัยนะว่า ไอเอกสารเนี่ย มันอ่านบางทีมันเข้าใจยากเด็กเข้าใจยากฉะนั้นเนี่ย เวลาจะปฏิบัติการสอนอะไรเหมือนสอนให้เป็นสื่อเนี่ยมันจะต้องทำในรูปแบบนี้ฉะนั้น รูปแบบที่เป็นเอกสารเนี่ยทำได้ค่อนข้างครบแล้วผมประเมินไปแล้ว แต่วิธีการเนี่ยตรงนี้น่าสนใจ ความเชื่อมโยงอะไรต่างในฐานะผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะผมว่าอาจารย์อาวุธเนี่ย นำเสนอได้อย่าง ยอดเยี่ยม สำหรับ ตำแหน่งในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับ
โดยปกติแล้วนะครับผมสอนจิตรกรรมแต่ว่าด้วยกระบวนการเรียนเนี่ยผมเข้าใจ กระบวนการทำงานของทางด้านประติมากรรมเพราะว่า สมัยเรียนป.ตรีเนี่ย ทุกคนจะได้เรียนประติมากรรมจิตรกรรมภาพพิมพ์ศิลปะไทยทุกศาสตร์ทีนี้ผมเข้าใจว่าท่านอาจารย์อาวุธเนี่ย กลัวคณะกรรมการจะมองไม่เห็นภาพ ท่านก็เลยจำลองเพราะว่าผมเห็นท่านอาจารย์อาวุธเนี่ยเตรียมงานที่นี้มาเป็นเดือน เพราะว่าอะไรเพราะว่า ในรายวิชานี้นะครับมีเขาเรียกว่ามี ชั่วโมงการสอนเนี่ย5 ชั่วโมง ต่อสัปดาห์5 ชั่วโมงนี้ ปกติอาจารย์อาวุธท่านจะบรรยายทฤษฎีแค่1 ชั่วโมง นะครับตามอยู่ที่4 ชั่วโมงในการปฏิบัติในชั้นเรียน ซึ่งถูกคอร์สหมดไปแล้ว30 นาที ในกระบวนการทำงาน ผมก็เลยเข้าใจว่าอ๋ออาจารย์ท่านอาจารย์อยากให้กรรมการเข้าใจว่ากระบวนการสอนเนี่ยจะมี step ภาคทฤษฎีซึ่งท่านก็นำเสนอได้อย่างมีภาพประกอบที่ท่านได้ปฏิบัติจริงมาแล้วและเก็บมาเป็นภาพไว้ให้เห็นกระบวนการนะครับเริ่มตั้งแต่ ที่ชัดเจนนะครับจากดรอนิ่งมาเป็นการร่างบนพื้นแบบ และการสร้างรูปขึ้นมาทีละน้อยตาม step ที่อาจารย์อาวุธทำท่านอาจารย์อาวุธก็ทำให้เข้าใจกระบวนการทั้งหมด ถ้าผมเป็นนักศึกษาตอนนี้ผมคิดว่าผมเข้าใจทุกอย่าง เพียงแต่ว่าอาจจะขาดวิธีการลงมือปฏิบัติให้ดู นิดหน่อยเพราะว่ามันคงทำไม่ได้ในเวลาจำกัด ทำได้ครบถ้วน
ขอบคุณครับ ประเมินการสอน
ครับ
ประเมินยังไง ให้คะแนนยังไงเอาสมมติวันนี้ เอาลองอธิบาย ให้ยังไงอธิบายเด็กสมมติคนนี้เราให้กี่คะแนน
เอาตามเอาครับ พูดนะครับอันนี้ผมขอพูดตามความจริงนะครับวิธีการประเมินอันดับแรกคือใช้เกณฑ์ของนักศึกษาเนี่ยเป็นหลักนะครับเกณฑ์ของนักศึกษาจะใช้วิธีการวัดด้วยผลงานชิ้นแรกในที่นี้สมมุติว่าขั้นตอนของกระบวนการขึ้นเพจเราจะวัดอย่างไรวิธีการอันนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นเทคนิคเฉพาะด้านถ้าสาธิตการสอนวันนี้ทั้งวันก็คงไม่เสร็จผมก็เลยสรุปมาให้ดูว่าผลของมันทั้งหมดกระบวนการวิธีคิดทั้งหมดมันออกมาในภาพรวมทั้งหมดเป็นยังไง อย่างเช่นการตรวจวัดผลอาจารย์จะใช้ไม้บรรทัดวัดนะ เพื่อไม่ให้มีช่องของดินเนี่ยลอดเข้าไปได้ ทีนี้ถ้าถามทางฝั่งคณะกรรมการที่ได้ศึกษาหรือเชี่ยวชาญอย่างเช่นท่านอาจารย์สามารถอาจารย์สามารถอาจจะเข้าใจดีกว่าผมด้วยซ้ำแต่ถ้านักศึกษาเด็กที่เขาไม่เรียนรู้มาก่อนเขาจะไม่เข้าใจ ถ้าผมบอกว่าเรียบกับตึงมีความต่างกันยังไงเด็กนักศึกษาเขาจะไม่เข้าใจว่าอันไหนคือเรียบอันไหนคือตึงดังนั้นวิธีเช็คนะครับก็คือใช้ไม้บรรทัดเพราะด้านสันไม้บรรทัดเนี่ยจะเป็น
เดี๋ยว กินอะไร
ถ้าเสร็จช่องนั้นพรุ่งนี้ก็ไปรับรางวัล
เดี๋ยว